อุ้ย มาแรงเท่ เบาครับ เบาครับ เบา <laughs> แรงจริงครับ โอ้ย คลุ้งเลย เอาถอยตั้งแต่ตรงนี้เลยบ่ ยี่ เสียงถอยอะไรดังอย่างนั้น โอเค เสี่ยเกมมาแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นกับเสี่ยเกม โบกก่อน โบก โบก โกย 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 นี่ฮะ อยู่บนรถเสี่ยเกมนะ เกมมี่ เกมมี่น้อยฮะ 100 กิก เมียมีหนึ่ง มีคนเดียวครับ แต่กิกอีกเยอะ อู้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุผลที่ทำไมใส่ด้ามเกียร์แบบนี้ฮะ
ต้องใส่ง่ายครับ
ใส่ง่าย
ครับ
นี่ฮะ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ใส่ง่าย
มันเท่ด้วยครับ
มันเท่ <laughs> บางคนอยากรู้นะ นี่เนี่ยฮะ ไม่ใช่เฉพาะรถหกล้อนะฮะนี่ รถ โอ้ ดับ โอ้ ดับอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ฮะ รถ ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ย รถทัวร์ เอ้ย รถเมล์ก็อย่างนี้เลยครับ เลดยาวครับ เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักเยอะ ใส่ง่ายครับ ใส่ง่าย ดูเมกานี่ฮะ 8E คันแรง ซิก ซี ซี ซอส มาเกลือเลย
210.
84
មានវ៉ាទេ
7E วะ
ครีฟ้า มีร้อย 7E
7E สีขาวครับ อันนี้ 8E โอ้ แอร์เย็นมากเลยเสี่ยเกม เฮ้ย อุ้ย แอร์เย็นเกิน ดูดฝุ่นเลย นี่ฮะ อันนี้กล้องมองล่างเลย
นี่ เอาไว้
ฮะ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ต นึกว่าติดตั้งกล้องมองหลังนะ เสี่ยเกม
เอาไว้ดูสาวครับ
ไว้ดูสาว นี่ ไปดูตะปูดีกว่า สมรักเหมือนจะลึกลงลึกลงเลยนี่
เราอยู่ในจิ๋ว
โอ้ดินอย่างสวยเลยนี่ ดินดานนะดินดาน
บะโรแล้วก็สเตนเลสเลย
สมรักสมรักว่า
ไอ้เสียเปาวะ
เสียเปา
เสียเปาของเมกา
ร้อยครับ
เสียทอยกับ
ขึ้นบ่ออย่างเงี้ย ทางเนิบเนิบสายเนิบครับ เร
ทางโบกจ้าครับ
รถไทยมาจูละ
รถไทย
รถไทยนก
มวยโจร
รถไทยโจด
ตาดันเองมันวิน
ดันคนเดียวครับเลยไม่ว่างครับ ที่น้ำทะเลครับจุดนี้ แน่แน่แน่จะดับอีกแล้ว เดี๋ยวดูทางขึ้นบนรถครับ ดูวิวทางขึ้นบนรถ
เราว่ามิชลินนะรู้จักที่
หืม
มิชลินนะของไทย
เออ
ตาตรง ตาม
ของแท้เท่าไหร่มิชลินของแท้เท่าไหร่
นี่
พัน
พันกว่า
1,200วะ เนี่ยคันนี้ เห็นเจ้าของรถเห็นเสียดังบอกว่าจะเอาไป remap ใหม่ครับ ไม่แรง แต่ไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่ อยากแรงเหมือนคันสีเขียวครับ
คันเขียวแรงจริงคันเขียว จริงเราซ่อมไปบ้านมาแรง เร่งมากเลย
นั่นเลยครับเสียดังบอกว่าคันสีเขียว มันมาเป็นเครื่องเครื่องรุ่นรุ่นมานะ เตะคันเร่งไม่ได้ครับ กระดกมา <laughs> โอ้สำรักลั่นเนาะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่า 7E หรือ 8E
น่าจะเป็นอีนะ
8E หรือมั้งครับ ถ้า 8E ก็24นะฮะ
นี่ไม่
ไม่ใช่ 8E ใช่ไหมถ้าไม่8ก็7แล้ว
ไม่ได้ไม่แต่
นี่สมอ
นี่ไม่น่ารัก
น่ารัก นี่ฮะ เส้นก็ฝุ่นนี้แหละครับ เก็บตะปูได้คนละกิโล
<laughs>
ไม่เก็บได้ยังไงครับดูฝุ่นครับโอ้ มีใครเป็นผู้โชคดีละ
นี่
ไม่มีใครเป็นผู้โชคดีนะ
เห็นก่อน
เห็นก่อนฮะ เบาได้เบาครับ <laughs> ก็มันผ่าน
เสียท็อปกับเสียเก็ตบันเนี่ยถูกปรำมาเสียเก็ตบันหักดอก เสียท็อป45ว่า45ดอก
ท็อปได้ครั้ง ตรงนี้เลยครับ ศาลาแล้ว ไม่เอาหาเงินหรือเปล่า ปะยางครับ แหม บางทีครับก็มันไม่ใช่งานส่วนตัวนะครับ เป็นงานหลวงนะครับ เนาะ
สร้างความเจริญน้อยที่นานี่นะเนาะ
มันไม่ใช่งานเหมือนคนเที่ยวนะฮะ มันก็เป็นงานหลวงนะ งานที่เรามาช่วยนะฮะ ได้น้ำใช้นะครับ นี่ฮะ เจอที่เทแล้ว ชบ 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 มาจอเส้น สมรักเลย ว้า สมรักครับ คันนี้ครับ <laughs> เสียว ว้าย จี้ตูดกับจี้ จี้เอา จี้เอา เย้ รถแรง เนี่ยที่เทครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการขึ้นเนินแล้ว สมรักมันจะแซงนะ สมรัก อย่าให้ดับเด้อ อายเขา ก็พูดตกเขมรก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นบุรีรัมย์ครับ บางทีนะครับ ก็ไม่ได้พูดอีสานนะครับ แถวนี้พูดเขมรส่วนใหญ่ ภาษาพื้นบ้านนะครับ ขออภัยด้วยครับ ว้า ดูสมรักดีกว่าครับ สมรักชอบโชว์ครับ แรง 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 หลังข้างหลัง อัด อัดเลย อัด โดนตัวไหนมาเนาะ แรง นี่ไง <laughs> ดูหน่อยครับว่าใครขับ นี่ฮะ สมรัก โสดครับ โสด จังบ้านประปุนปรังครับ <laughs> เดี๋ยวผมตีตองแล้ว อะไรพอ เดี๋ยวตะพอง เอาตะพองเลย ตะพอง นี่อะไรพอง ฮะ ใครจะมีกระหม่อมบอง บนครับ บน ดูฮีโน่ครับ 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 ฮีโน่ ใหญ่ โอ้ ลั่นครับ ลั่น เอ้ย ท่ออยู่ฝั่งนู้นนะ เฮ้ย โอ้โห อยากจะดู โหครับ โห เดี๋ยวรถไถจัดการเองครับ ว่างั้นนะ ตึบ ตึบ มือ กูบ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้ว